ข่าวด่วนนะครับ ตอนนี้ TikTok กำลังปรับ logic ในอัลกอริทึมนะครับทำให้หลาย ๆ คนกำลังงงนะครับ ว่าช่องตัวเองปกติจะมียอดวิวอยู่ประมาณนี้ทำไมบางทีอยู่ดี ๆ มันน้อยลงไปเยอะเลยนะครับ หรือว่าบางคนแบบว่าช่องปกติมียอดวิวประมาณนี้ เอ้ยทำไมอยู่ดียอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะปรับ logic นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เป็น standard นะครับ คิดว่าใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ logic นี้จะออกนะครับ แล้วเป็นยังไงติดตามช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็ผมจะมาบอกนะครับ เอาง่ายๆ ตอนนี้ TikTok นะครับอัลกอริทึมมันจะดูรวนๆเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ ใครที่มีเคยคลิปหลักหมื่นนะครับ มียอดวิวหลักหมื่นอาจจะไม่ถึงหมื่นแล้ว หรือใครที่มียอดวิวหลักร้อย ตอนนี้อาจจะพุ่งไปหลายๆพันหรือเป็นหมื่นแล้วก็นะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับ ช่องไหนใครเป็นบ้างครับ ฝากเลยครับ คอมเมนต์เลยนะครับ ว่าช่องใครอยู่ดียอดวิวเพิ่มขึ้น ช่องใครอยู่ดียอดวิวตกลงนะครับ ลองคอมเมนต์กันบอกนะครับ แล้วใครมีไอเดียอะไรดีๆ คอมเมนต์แชร์กันครับ เบื้องต้นนะครับที่ทราบมาแล้วนะครับ การปรับ logic ในครั้งนี้ครับก็คือเรื่องของการให้คะแนนนะครับ เรื่องของการให้คะแนนในแต่ละตัวชี้วัดต่างๆ ไม่ว่าการเป็นชมยอดวิดีโอนะครับ จบคลิปนะครับ การ engagement นะครับ ในแง่มุมต่างๆนะครับ เอาง่ายๆ ใครที่เคยทำเรื่องไหนแล้วดี แล้วตอนนี้ทำไมมันไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับ ตั้งใจแล้วก็ทำไปก่อนครับ พอจำไว้ครับ หลักการของ BEAU SUPERDEAL ครับ รู้วิธีต้องบวกมีวินัยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ